สวัสดีครับ สำหรับวิดีโออันนี้นะครับ จะเป็นการรวมร่างร่างสุดท้ายของหุ่นยนต์โบเคนเซอร์นะครับ ระหว่างเจ้าตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ วิธีนะครับ เริ่มต้นด้วยอย่างแรก ถอดหมวกเจ้านี้ออกมาปุ๊บ แล้วก็เก็บเขาเข้าที่อย่างนี้ เก็บอย่างนี้นะครับหันหลัง แล้วก็ ใส่กลับเข้ามาตรงนี้ นี้ครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ จากนั้นก็ ดึงยานอวกาศไจโรอันนี้ออกมา อย่างนี้ครับ พักไว้ก่อน ผม พักไว้ พักไว้ให้หมดเลย แล้วก็มาดูที่ยาน สีแดงลำใหญ่คันนี้นะครับ อย่างแรกเริ่มด้วย ถอดเจ้าสีดำอันนี้ แล้วก็เอาไปวางไว้ไกลๆนะครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกัน ไม่ได้ใช้สำหรับ ร่างฟอร์มอันนี้ ดึงชิ้นนี้ออกมาครับ ดึงแบบนี้ พักไว้ก่อน นั้นก็จะเหลือแค่โครงนี้นะครับ ก็ หักรางอย่างนี้ ปึ๊บ อืมหักรางด้านนี้เหมือนกันครับหัก นี่ครับ ให้มันออกมาในรูปทรงนี้ นี่ครับ แล้วเสร็จแล้วก็เอา เจ้าหุ่นยนต์ใหญ่ที่เราพักไว้เมื่อกี้ นะครับ มา เอาเขาตรงนี้หลบกันนิดนึง เวลาใส่อันนี้จะได้ไม่ลำบากนะครับ แล้วก็ค่อยๆสวมมันเข้าไป นี่ครับ สวมเข้าไป สวมเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ติดให้แน่นปึ๊บ นี่ครับ ติดละ ทีก็วนกลับมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับ เอาอันนี้ครับคล้องปึ๊บ ปึ๊บ พอคล้องเสร็จแล้ว ก็หยิบ ยานสีน้ำเงินนี้นะครับ มาใส่อย่างนี้ ปึ๊บ นี่ครับ เก็บปีกนิดนึง ด้านหลังครับเป็นไงครับ เมื่อกี้ที่เราง้างออกมา เราก็เก็บนิดนึง ก็จะได้ออกมาในรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็เอาชิ้นนี้แยกออกจากกัน นี่ครับนี่ครับง่ายๆจากนั้นก็เอา ชิ้นสีเหลืองนี่ ใส่ตรงหน้าอกครับ ยังใส่ไม่ได้ครับ ต้องเก็บล้อก่อน อย่างนี้ครับ อ่ะ พอเก็บเสร็จปุ๊บก็ใส่เข้าไปปล้อง นี่ครับแน่นละ ก็ออกไปอย่างนี้ ก็เหลือชิ้นนี้อยู่ชิ้นเดียวนะครับ ก็ เอามาใส่ อย่างนี้ เก็บล้อก่อนเหมือนกัน นี่ครับ เก็บแล้ว เก็บล้อ แล้วก็ มาใส่ปาก โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมสู้ครับ เมื่อกี้ไม่มีปีก ตอนนี้ปีกงอกเหาะได้แล้วครับ ครับผม ขอบคุณครับ